สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขูสุขคนนะครับเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ชื่อของเขาคือแวน
กับข้าวแลงกับข้าวแลง ตำบักหุ่งขนมจีน ไข่ต้ม เอ้ยไข่ย่างไข่ปิ้ง มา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 กินแซ่บๆร่วมกันเนี่ย
ท่านสิตายไปแล้ว เยี่ยมหรือไป เขาเป็นคนแรกที่ฆ่าแวมไพร์ได้ในรอบร้อยปี ต้องเลี้ยงเหล้าหน่อย
มามามา
เราไม่มีชาติท่านเลยเหรอ ท่านมีหัวใจหรือเปล่า
ไข่ปิ้ง คิดยากกว่านี่ คิดยากมาหลายมื้อแล้วตำบักหุ่ง ส้มตำกับขนมจีน ขนมจีน ส้มตำ
การทดลองครั้งที่แล้วก็ล้มเหลวไม่ใช่ข้าขอละ รับปากว่าท่านจะไม่ทดลองอีกใจข้าไม่อาจจะรับความเศร้าได้อีกแล้ว ล้มเหลวอีก
อืม แซ่บแซ่บ ส้มตำเจโส ส้มตำเจโสทำเอง
เจ้าทรมานมาทำไมกัน ตามหลักการครับ จำไว้ดีกว่าทำกับผู้อื่น ก่อนที่ผู้อื่นจะทำกับเรา ครับนายท่าน ไปละ จะเอาทั้งหมด ไปที่ปราสาทแฟรงเกนสไตน์
ได้ค่ะที่รัก ก็ได้ พวกท่านมาได้ยังไงอะ
ข้ามทะเล
ทะเลถามจริง
ครับ
ทะเลแอดรียติก
ใช่
ว่าสิบ่กินข้าวอะไร
สี่ร้อยกว่าปีก่อนคนอยู่ที่บ้านหลังนี้
ข้าว ข้าวเย็นบ่กินนี่มันกินตำๆนี่ล่ะ
แต่ตอนนี้ไม่มีใครรู้ พ่อข้าพินิจภาพนั้นเป็นชั่วโมงหาที่กบดานของมัน สรุปถ้ามาก็รอด
ข้าช่วยเจ้าได้
ไม่มีใครช่วยได้
ให้ข้าลองสิ
ลองไปตายเปล่าๆเหมือนทุกคนในบ้านข้า ข้าจัดการเองได้
ข้าเห็นแล้ว
ปกติมันไม่จู่โจมตอนกลางวันอย่างนี้นะ ข้าไม่ทันระวังแต่ที่อีกแล้ว
แต่ทำไมมันถึงบุกมาตอนกลางวัน
กาจะเล่นทันทีเผลอ คงจะหมดปัญญาปิดบัญชีตระกูลข้า
ทำไมเราต้องรีบ
ท่านนี่ถามซ้ำ
แซ่บๆพี่น้อง
ปกติข้าถามแต่ว่าตัวอะไรและจะฆ่ามันยังไง
ส้มตำกับเผ็ดกัก
ถามนี้พ่อข้าเองก็หาคำตอบมาเป็นปีๆแล้ว ลงทุนค้นหอคอยหาประวัติการสืบสายเลือด
เอาพวกเอาไปที่หอคอย อ๋อได้ บ้านเจ้าจะรอดถ้าเจ้าอยู่รอดจนกว่าจะฆ่าแดร็กคูล่าได้
แล้วใครจะไปฆ่ามันล่ะ ข้าไม่ไปใครจะกล้า
ไปคนเดียวมีแต่เสียเปรียบทั้งพื้นที่ทั้งจำนวนหรือจะมองเห็นในความมืด พรุ่งนี้เช้าไปออกล่า ไปล่ามันให้ได้
บางคนว่าท่านเป็นฆาตกรแวนเฮลซิง บ้างก็ว่าเป็นผู้พิฆาต ยังไงเนี่ย
มาเด้อ กินนำกันแซ่บๆ
ข้าดื่มเหล้านะ
ถูกต้องเลย
บ้างอยู่ในห้องโถง ชื่อตัวเอง ส่วนข้าจะไปสะสางเรื่องที่แค้นให้จบจบ
แย่จังจะต้องแบกภาระคนเดียว
ตรงกันข้ามข้าพอใจที่มันเป็นอย่างนี้
เสียใจด้วยเรื่องพ่อกับพี่ชาย
เดี๋ยวข้าก็ตามไป คนทรานซิลเวเนียมองความตายในแง่ดีเสมอ
มันมีแง่ดี
แต่เห็นยาก
ขอโทษด้วยแล้วกันนะ
แวนเฮลซิง
อืม
แวนเฮลซิง
อืม ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด โอ้ยเผ็ด คำใหญ่ๆแซ่บๆ ส้มตำ ตำบักตำบักหุ่งใส่บักกอก ในบักกอกมันจะขอนแก่น ใส่บักกอกบักสองหน่วยเลย โอ้ยเผ็ด โอ้ย โอ้ยเผ็ด ถามว่าเผ็ดกับบ่แซ่บ อืม วันนี้เอาเสน่ห์เสื้อว่าพี่น้อง ขอบคุณครับที่เขามารับส้มมามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งแล้วก็มากกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกด ซับสไครบ์ในเด้อ ถ้ามัก รับหนุ่มอุบลคนวาริน ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เขามาเบิ่งเขามาชม พบพอกันไหมครับคลิปหน้า เฮ็ดแห้ง